ต้องเอาช็อตล้มเยอะๆไหม
เฮ้ย
คือธรรมดา
เอางี้หนูว่าลองหนูลอง ลงแบบที่เขาไม่สอนอยากดูปฏิกิริยาร่างกาย
อ่า
แล้วเดี๋ยวให้เขาสอนวิธีที่ถูกต้อง
ทุกคนห้ามแล้ว
ไปมองไปเลี้ยว เฮ้ย ได้
เฮ้ย ลงมาก็ได้เลยทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย วันนี้ Weir's Things พาทุกคนมาอยู่ที่ Never Wave กับรายการ Skate Yeah ไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ไป นี่ไง Wave ramp นะคะ แล้วก็มี wave เล็กๆ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันก่อน เพราะว่าเขาบอกว่ามีคาเฟ่ด้านในด้วยชื่อ WAWA Cafe คาเฟ่สวยมาก ไปดูกัน และตอนนี้นะคะเวลก็อยู่กับผู้ร่วมก่อตั้ง Never Wave นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรกันบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บนะคะ
สวัสดีครับเพชรนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมโม่นะครับ
สวัสดีค่ะอีฟค่ะ
สวัสดีครับฟุกครับ
แล้วเห็นว่ามีผู้ร่วมก่อตั้งจริงๆมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือหลักๆแล้วอะค่ะ เราเป็นบริษัท Event Production มาก่อนเนาะ ก็คือเรามาจากบริษัท Made in กบว ซึ่งช่วงโควิดอะค่ะ เราก็แบบงานมันก็จะน้อยลงเนาะ เพราะว่าเป็นสายอีเวนต์ทีเนี้ยค่ะ พวกเราก็เลยมีกิจกรรมร่วมกัน ก็คือเป็นการเล่นเซิร์ฟสเก็ต ทีเนี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย ในเมื่อแบบเรามีทีม production อยู่ในมืออยู่แล้ว บวกกับพวกเราเล่นกันเองอยู่แล้ว เราก็เลยมาก่อตั้งเป็น Never Wave ขึ้นมาค่ะ
อันนี้ก็คือที่มาว่าทำไมก่อตั้งขึ้นมา
ใช่ เกิดจากการเล่นจริงของทุกคนในบริษัทอะค่ะ
แล้วก็อยากหาที่เล่นที่แบบ support คนทำงานกลางคืนอย่างเรา เช่นเราเลิกงาน3 ทุ่ม4 ทุ่มลานต่างๆปิดแล้ว
อ่าก็เลยเปิดดึก
ใช่อยากมีพื้นที่สำหรับคนทำงานกลางคืน
ใช่
support คนวงการเรากันที่แบบว่าได้มีที่เล่นในช่วงเวลาเลิกงานด้วย
อันนี้พี่ปิดดึกสุดกี่โมงคะ
เที่ยงคืนครับ
ทำไมไม่ปิดสักตี 4อะคะ เออแล้วที่เนี่ยค่ะ มันมีจุดเด่นยังไงบ้าง ที่แตกต่างกับ Wave ramp ที่อื่น
จุดเด่นของเราอย่างแรกเลยก็คือเอา location ก่อนแล้วกันเราเลือกพื้นที่นี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ย่านสัญจร แล้วก็คนย่านลาดพร้าวที่เรารู้จักก็ค่อนข้างจะเล่นสเก็ตกันเยอะเรารวมทั้งพวกเราเองก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลยแบบว่าเลือกเป็นที่นี่
อืม
แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือเป็นเรื่องขององศาที่เราออกแบบองศากันเอง แล้วก็องศาที่ออกแบบก็คือ support สำหรับ beginner จนไปถึง advanced ไม่ยากเกินไป
อ่า
และสามารถเล่นง่ายเข้าใจง่าย
หมายถึงองศาของตัวเวลาที่มันอย่างเงี้ยเหรอคะ
สนุกกับมันได้ ใช่ใช่ องศาของ curve ของ wave ramp ครับผม
ใช่
แล้วก็เราตั้งใจทำเป็นสีขาว เพราะว่าพวกเราทำบริษัท production เราทำแสงสีเสียง เราอยากจะสอดแทรกกิมมิคต่างๆ ในบางเดือนที่แบบมีลูกเล่น เช่น projection mapping หรือเล่น lighting ลงไปให้ลูกค้ามีสีสันในการเล่น variety มากขึ้น
อื มเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเล่นของพี่วันนี้หนูจะเหยียบให้ดำเลย
<laughs> ได้เลยครับผม
โอเค แล้วก็เห็นว่ามีส่วนของคาเฟ่ด้วยในนี้ด้านหลังนะคะ ที่เป็นคาเฟ่คาเฟ่จะมีอะไรบ้างคะเราเปิดปิดกี่โมงเอ่ย
ครับ
คาเฟ่ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มปกติเหมือนคาเฟ่ทั่วไปเลยครับเวลาเปิดปิดตอนนี้จะเป็น เที่ยงถึง2 ทุ่มครับ แต่
11 โมง
อาจจะเปิด อ๋อ11 โมงถึง2 ทุ่มอ๋อโทษทีครับ
ไม่เตรียมกันก่อนเลย
ไม่เตรียม
ปกติไม่ค่อยได้อยู่คาเฟ่จะไปดูแลข้างนอกส่วนใหญ่
เอ
ใช่ครับ
อ่า
อ
ค่ะ แล้วก็อยากทราบเวลาเปิดปิดของที่นี่อะค่ะ แล้วก็รอบการเล่นแบ่งรอบยังไง เห็นว่ามีแบบทั้งรอบ private แล้วก็รอบที่เล่นรวม
Free flow
คือ
ราคาอะไรเงี้ยเท่าไหร่บ้างคะบอกหรือเผื่อทุกคนสนใจ
ก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าอัตราค่าเล่นและก็ช่วงเวลาการเล่น เชิญน้องอีฟครับ
ก็จริงๆค่าของเราค่ะในรอบเป็น private booking ก็คือจะเป็น4โมงถึง4ทุ่มนะคะก็คือจะอยู่ที่800บาทต่อกลุ่มจำนวนไม่เกิน8คน
ต่อหนึ่งชั่วโมง
อ่า
ค่ะใช่แล้วก็รอบ free flow เนี่ยก็คือจะเป็น4ทุ่มถึงเที่ยงคืนอันนี้ก็คือจะเป็นคนละ100บาทค่ะ
อ่าถูก
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้จำกัดจำนวนคนไหมคะ
อันนี้ขอเพิ่มหน่อยถ้าสมมติใครอยากจอง2 ชั่วโมงมา16คนได้ครับ
เพราะว่าชั่วโมงละ8คนไม่เกิน
ใช
อ๋อ
่
ก็แบบ2 ชั่วโมงก็เพิ่มจำนวนคนได้เยอะขึ้น
ใช่
ใช่ก็ manage เวลากันเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วรอบ
ส่วน free flow เราจำกัดไม่เกิน
free flow
25 คนครับผมเนื่องจากพื้นที่เราค่อนข้างจำกัด แล้วก็เราอยากให้ทุกคนได้สนุกกับ wave ramp กันแบบอิ่มกันหน่อยก็เลยแบบว่าอาจจะดูคนดูจำนวนคนกันนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเยอะเราอาจจะแบบเฮ้ยนั่ง chill รอคาเฟ่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นอะไรเงี้ยครับผมจะได้ไม่แน่นเกินไป
ดีค่ะ ถือว่าเป็น location ที่ดีเนาะกลางถือว่ากลางเมืองในเขตลาดพร้าว
ใช่
เดี๋ยวเวียจะลองเล่นวันนี้เป็นวันแรกที่เวียจะลองเล่น เห็นว่าที่นี่มีเจ้าหน้าที่มีครูฝึกให้ด้วยสำหรับคนที่เป็น
ใช่
beginner
ใช่ค่ะ
การันตีว่าลงครั้งแรกล้ม
ล้ม <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะล้มกี่รอบ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าไม่ล้มคงไม่ได้ โอเค ขอบคุณพี่ๆมากนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
Skate Yeah ตอนนี้อยู่กับอาจารย์แล้วนะคะ
Skate Yeah.
อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ อาจารย์บอลครับ
อาจารย์บอลจะมาสอนเวียวันนี้ อาจารย์ต้องสอนให้ได้ไหมในวันนี้นะ
ได้ครับผม
คนอื่นเขาเล่นได้ภายในวันเดียวปะ
ก็มีนะฮะ
แสดงว่ามีที่ไม่มี
ก็มี
<laughs> โอเคอ่ะมาเลยจารย์สอนเลย
ขั้นตอนแรกใช่ไหมครับตั้งหลักให้ดีก่อนครับ
ตั้งหลัก
ใช่ครับมียิ่งมีพื้นที่ถ่ายเยอะมันจะยิ่งช่วยเราได้ดีเลยครับเราจะมีการยืนที่มั่นคงก่อนจะไปขึ้นแรม
อ่าฮะ
ก็คือ ผมแนะนำว่าให้ จ้ำเท้าไปก่อน1 ถึง 2จ้ำครับแล้วยืนจัดขาให้ดีก่อน ทีนี้ ขาไปเรื่อยๆครับพอจะถึงแรมอะย่อไว้ พอขึ้นไปปุ๊บเราปิดไหล่
โอเค
ใช่ครับเดี๋ยวลองดูเลย
ลอง
อ่า
ตกขอบอ่ะ คือบิดไหลไม่พอ จานเหมือนอึ้งไปเลยอ่ะ อาจารย์คือเงียบไปเลย
มันเป็นเรื่องปกติครับ
<laughs> เอาใหม่ทีนึงขออีกทีนึง
อ๋ออันนี้ รีบเลี้ยวเกินไปครับ จะหยุดก่อนแล้วค่อยเลี้ยว
อ๋อคือหนูไม่ต้องกลับไหลตั้งแต่ตรงนี้
ใช่ครับคือรอก่อนรอจังหวะ
ขึ้นไปกลับตรงกลาง
แล้วค่อยกลับ ใช่ครับ
โอเค มันไม่ได้อ่ะ
อันนี้ก็ยังรีบเลี้ยวอยู่ครับ
ก็ยังรีบเลี้ยวอยู่ เหนื่อย เอาอีกรอบหนึ่ง
ดีครับแต่ไหล่ก็ยังเปิดอันนี้ไหล่เปิดอยู่
ก็ยังปิดอยู่
ต้องปิด ดีครับ ขึ้นมา Yeah ดีครับ
โอ เค การบอลสอนเวียยากไหม
ไม่ยากครับ
เป็นไงเมื่อกี้
ถือว่าดีสำหรับ ผู้เริ่มต้นเลยครับ คือทำได้ดี
เราเก่งไงเราฝึกจากความยากก่อนเราจะได้เอาไปขิงชาวบ้านทั้งๆที่เราก็เล่นไม่ได้เรื่อง <laughs> ขอบคุณค่ะ ลิ้นจี่โซดา ดูสดชื่นยัง <laughs> ถ้าสดชื่น วันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ลาก่อนเจอกัน EP หน้านะคะ อย่าลืมถ้าใครที่สนใจที่จะฝึก wave ramp มาค่ะมาที่ Never Wave ลาดพร้าว 18 นะคะ แล้วก็ EP หน้าเวียจะพาไปไหนอย่าลืมมาติดตามกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ EP หน้ากับ Skate Yeah นอนก่อนนะ